รถแก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรี ยังจำกันได้ใช่ไหมครับเหตุเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารมากเลยอันนั้นคือการขนส่งแก๊สหรือเปล่า
ครับ ครับเป็นการขนส่งแก๊ส ขนส่งจำนวนมากนะครับ
ครับ
จากคลังก๊าซเพื่อที่จะไปส่งยังโรงบรรจุ
ครับ
เพื่อที่จะแบ่งบรรจุใส่ถังเล็กนะครับ ส่วนใหญ่รถก็ใช้ เส้นทางคือทางด่วนนะครับ ก็
ลงจากทางด่วนตรงถนนเพชรบุรี
ลงทางด่วนมาพอดีเลยครับ
ครับ
นะครับก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
บริเวณงาน ให้สังเกตเด็กชายอายุประมาณ 9 ขวบ
รถผมก็จอดติดไฟแดงอยู่เหมือนกันนะครับพอไฟเขียวผมก็ออกไปเหมือนกัน แล้วพอเห็นว่าไฟมันลุกระเบิดข้างหน้าไฟลุกแล้วผมก็เปิดประตูออกวิ่ง พออยู่ก็แย่พี่
และสังเกตการรถแต่ละคันนี่เขาก็เปิดประตูวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ก็ เพื่อข้างหลังๆเนี่ยเปิดประตูหนีเพื่อข้างหน้าหนีไม่ได้เลยครับตายเยอะเลยข้างหน้า
ผมจำได้ว่าเกิดจากบริษัทอุตสาหกรรมแก๊สสยาม บรรจุแก๊ส 3,700 ลิตร ใส่รถบรรทุกซึ่งไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากกรมโยธาธิการอันนี้มีการสรุปแบบนั้นถูกต้องป่ะครับนายช่างใหญ่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ขนส่ง โดยตัวถังรถกับแคปซูล บรรจุแก๊สเนี่ยไม่ได้เชื่อมติดกันเพียงแต่นำแคปซูลมาตั้งไว้และใช้สายพานรัด อันนั้นในที่สุดพบว่านั่นคือสาเหตุ
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็มีวาล์วนิรภัยเวลาเกิดแก๊สรั่วนะครับวาล์วนิรภัยนั้นไม่ทำงาน แล้วในที่สุดแล้วเมื่อเกิด เหตุตรงนั้นเนี่ยโอ้โหถังแก๊สนั้นมันเท่าไหร่นะ 3,700 ลิตรสองกี่เท่านะครับเวลาถ้ามันรั่วออกมานี่
250 เท่าครับ
250 เท่าแล้วเกิดเชื้อประกายไฟทีเดียวถนนเพลิงเกิดขึ้นเลยตรง
ครับ
ริมทางรถไฟ
ริมทางรถไฟครับ
ผมจำได้ว่าผมจัดรายการตอนนั้น ที่ช่อง 11 ผมเชิญทางอธิบดีกรมโยธามาผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณจำลองศรีเมืองมาแล้วฝ่ายต่างๆมา ทุกคนบอกว่า ไม่รู้จะทำไงไม่ใช่ความผิดของทุกฝ่ายเลย ตกลงอันนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องของการขนส่งแล้วการที่ลักลอบขนส่งอย่างผิดกฎหมายแล้วทำไม่ถูกต้องด้วย
ครับ
ประมาณกี่คันน่ะ
รถมันติดไฟแดงครับ
40 กว่าคันนะ
47ประมาณ40
แล้วเข้าข้างหลังได้ไหม มีถนนไหม
ได้ครับ จะได้ครับแค่นี้เดียว
ไปดูข้างหลังได้ดีกว่าเนาะ
คือเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันเรื่องของความประมาทของคนขับรถบรรทุกแก๊สเนี่ยนะฮะนี่ปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ป้ายโฆษณาที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะต้องดูให้ดีด้วยนะฮะมันจะต้องมีมาตรการในการรัดกุมพอสมควรต่อไปการขึ้นป้ายโฆษณาเนี่ย
ได้ศพ
ได้ศพอีกแล้ว
มันจะพังแล้ว คนวิ่งหนีกันเนี่ย สดตอตะโกเลย
โอ้โห เนี่ยนอนอยู่ในบ้านแท้ๆเลยเนี่ยนอนอยู่ในบ้านแท้ๆเลย
หอพักหญิงอ่ะ
เรื่องของป้ายนี่มีความน่าเป็นห่วงด้วยใช่ไหมคะ
น่าเป็นห่วงเพราะเหตุว่าไอการติดตั้งป้ายเนี่ยมันไม่ได้มีการสำรวจกันว่าความมั่นคงแข็งแรงมันมีมากน้อยเพียงไรแค่ไหน ในผมคิดว่าอาจจะต้องมีมาตรการหารือกทมดูว่าไอการติดตั้งป้ายบนกันศาสตร์ทุกแห่งที่มีอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะโครงเหล็กนี่มันสามารถในการที่จะยึด เหนี่ยวกับไอ้ตัวอาคารคอนกรีตต่างๆให้ได้มั่นคงแข็งแรงหรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องมาดูกันอีกที นะมาดำเนินการ
ครับครับครับ
แล้วไปรื้อเขาได้หรือเปล่าไอ้ที่มันไฟไหม้ข้าง
เรื่องการ
ท่านครับรื้อได้ครับโดยพระราชบัญญัติป้องกันสาธารณภัยอย่างนี้ขึ้นอยู่กับอย่างนี้คือสาธารณภัยซึ่งอยู่ในความอำนวยการของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับครับ
ล่างแล้ว ได้นะ